มึงจะไปกินข้าวบ้านกันน้อง แล้วหาซื้อก๋วยจั๊บมานี่ลุงเอาว่าก๋วยจั๊บ น้องมาเอาคว้าเฮาลุงกันแล้ว ซื้อเตียวกระเซียมาเฮาเนี่ย จีนบ้านจีนพันก็มีจีนหมูก็มี
ไอ้กี่ควายไปซ้ำเดี๋ยว
ไปซ่าก็ไปซ่าไอ้กล้องอยู่หันไป
กันไหนอะ
เดี๋ยวก็แบ่งมาเฮาลุง ไปเลย
ลุงซ่าคนเดียว
ลายปุ่นน้องลายปุ่นลุงอีกข้าคนเดียวมันมีมันไปเอาจีนควายเนี่ยมา
ผมไปเลยกี่เนาะต้องแบ่งไปหน่อยเดียวนะ
แล้วแพ้จ่ายสตางค์อะ
โอ้ลุงเดชเอามาเมื่อกี้
เอาถุงลงสองถุงเลยนะ
มาถึงแล้ว ทำไมนี่
เอาลงสองถุงเลยของมึงก็ของลุงนั่นแหละ ลุงมันเอาก๋วย
เอาไปเอาของเรามาลงอย่าง
ก็รอไปพอเนี่ยจะเอาอันแดหลานก็ได้อะ ยูอันเอาให้ลุงไงน้องเปิดหลังรถอันยูหลังรถอัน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 หลังรถนะคือลุงอ่ะมันเบาดีลุงมันอันนี้ได้ อายุหลังรถให้ลุง มาเตี่ยซื้อเตี่ยมาเตี่ยซื้อเตี่ย มา You want to eat home or you want to eat here?
วิ่ง
We can eat home. We just keep close for it. มึงไปเอาจีนให้มาน่ะ
บ้านผู้ใหญ่นี่ฮะ
วันนี้นี่หนู
ผู้ใหญ่ไหนให้มา
ผู้ใหญ่บุญนี่เนี่ย
ปัญญาไหนน่ะ
ส่วนเรา
เอามึงจะเอาก๋วยจั๊บก็มึงจะเอาหยา
อืม
อ๋อมา
อันนั้นมึงจะเอาไปแกงจีนกะ
เออ ไปแกงคำบุญเนาะ
มึงซื้อมากี่ร้อยหมดนั่น
สองร้อยห้าสิบ
เออเตียวนี่พอได้
รวมหมดนั่นเลยกะสองร้อยห้าสิบ
นี่นะเออ
รวมหมดนี่
เออ
นักแต่นักว่า
ก็ถือว่าห้าร้อย
ก็น่า
แบกขึ้นรถกันไงควายอ่ะ
จีนไหนหยา
ที่ควาย
ควายอ่ะ
ควายตายก็ควายเป็น
ควายน้อยนะเนี่ยที่เขาบู๊เนี่ยที่เขามาจูง
ว่าเอาควายไปเลี้ยงให้แน่
โอ้บุ๊ปัญญามันตัวน้อยอยู่เหรอ
อ๋อ น้อยไหนงัวห้ามไหม
งัวดิควาย
ควายห้ามไหม
มึงใช่ว่าถูกแต่ถูกว่ะ
เดี๋ยวไปเสียเบ้าหนังคนบ้านผู้ใหญ่
เอาเอาเอาคือลุงอ่ะลุงมันลุงได้ไม่ได้ พอเหรอเตียวแน่นอนนั่นแหละ
โอ้เสียอะไรปึ้งลุงเลย
เตียวมันของเอาให้ลุงผืนเอาผืนน้อยๆให้ลุงไง ซื้ออะไรให้ลุง ลุงได้ป่ะลุงพอเหรอ
อืม หลังเลย
ล้างมือพอของกูกำแล้วอันนี้
ตีว่าบอมตีว่าแม่ตีว่า
เตียวว่ามันสองผืนกับสามผืนอะ
สองสามสามเลยอืม
สามกันเอาสามผืน อันนี้ตัวใหญ่ตัวน้อยให้มันตัวไหน เนี่ย
ถึงบอกไปซื้อที่พายุ
อันนั้นเก็บไว้บ้านไปบ้านเนี่ยมันตัวใหญ่อันนี้ตัวนี้ค่ะลุง
ต่อดูกันดีกว่า
ฮะ เต้าอันนั้นมันตัวตัวนั้นตัวใหญ่ฮะตัวมึงเอาไปตัวไหน
เอ๊ะเงา
อันนี้มันตัวน้อย
จีเขาปีให้ลุงนะ
เอาเตียวขาสั้นนะอันนั้นให้ลุง
นี่ เดี๋ยวซักมันเหมือนว่าเอาเตียวขาสั้นมาเลย
เออตีวงเดียวนี่ปึ้งอยู่
เออ เตียวขาสั้นนะ
ข้างๆเนี่ย
เตียววอมเนี่ยกูซื้อให้มึงไว้ไปไหน
มันหนักลงไปหน่อย
อ่ะมึงมาเอากะ
มันได้ไง เอา
ถ้ามึงมาเอากูจะเมียบ้าน
เอาอ่ะ
แล้วมึงว่ากูซื้อนัก อันนั้นให้ลุงเหียก็ได้มึงเอาสองผืนนะนะมึงเอามึงจะเอาตัวแด
อืม
เฮ้ยมึงเอาไปย่างบุกฝรั่ง
เอาแต่ว่ากูก็ซื้อมายังมีอยู่เลย
ย่างอยู่ว่าจะไว้ดูขำตู้เย็นนั่นแหละ ปึ้งมันลำเงาหรอก
ลุงเอายาวๆนี่บอกเตอะอันน่ะ มันมีประมาณนั้นน่ะน้อง
ไม่ชีพมัน
อันนั้นก็ได้นะเอามาด้วยนะ
โอ้ผมจุดเลยก็หลมเอาเอา
ตัวนั่นน่ะ
ฮะ
เอา เอาเอาเจอ
น่ามึงเอามึงเอาที่มีแคบนะอันนั้นให้ลุง
จับ
เอาก็มึงเอาก๋วยจั๊บกะ
มามา
เอาเอา เอาก็เอาน้องไปไม่บ้าน เอาเสียนี่นี่เตียว เตียววันนี่จะเอาเนี่ยเดี๋ยวขยาว
ไปวางกันยาวก็ว่า
เออ เออเอา เอากุญแจมันมีแก กุญแจจะอันมันน้อยลำไปเดี๋ยวกูจะซื้อใหญ่ลำน้อย
เอาใหญ่ๆหน่อย
เออมันมีมันผูกเจ้ามันผูกตลาดนัดกูจะซื้อมาให้เอาลุงเดี๋ยวไป ควรเนี่ย มามันได้ซื้อนั่นชักไอ้พ่อง ไปบอลกลับบ้าน
จะไปไปชอบกินอะไรไปเลยไปก่อนเลย
เดี๋ยวไปซาจีนนี่กะ
อืมบอกกล้องของกี่เข้าเลย เดี๋ยวไปชอบกินละ
ก็ไป
เอาไปก็ไปก่อนอ่ะ
มาเอาก็ก๋วยจั๊บนี่
อืม
มาจะเอาเมียบ้านนะ เอออ่ะไปเลย ไอ้ไม่เหงา
กินแล้วนะกินเหล้ามันโคตรมึนมัน ไปมันยังโอ้
มึงอยากกินมันนะ
เอ้าเป็นราคาเจี้ย
ข้าเชี่ย พอไม่งนต่อโมอ่ะ
เงินเส้นซึ่งมาด้วยหรอ
ไอ้พูดพูดแล้วกันกูแล้วไม่กล้าพูดแล้วกัน
โอ้กูถึงว่าตลาดนัดไปเก็บไปซื้อไหน
นะ ว่าเพื่อนนางบัวไปไหน
น้องขยับมันต้องไปหาเจ้านะ
เปิดไม่อะไร
แม่นางเนี่ย
ปุ่นนั่นอะไรปุ่น
แล้วนางเพื่อเพ่อ่ะผมเจ้าน่ะ
ที่เขาเลยกลางเห็นหลอกว่ะ
ก็ไม่ให้แกค่อยอย่าปุ่น
ก๋วยจั๊บเนี่ยนะก้องเอาชาเนี่ยกินเพีย
เออ
กินสักคน
ถึงหลายๆจะได้ล้ำ
บอลยาหมดเลย
หมดหน่อย
หมด ดีกับมันหมด
ซาซาจิน เพียไอ มันไม่กินอ่ะ <laughs> จะกินหนักๆจะเข้าน้อยๆ
อืม
สมัยแต่ก่อนเป็นละอ่อนจะเข้าหนักๆจะกินน้อยๆ คนเฒ่า
นั่นก็ยังแม่
มันเชื่องไหนบอล
อืม โอเค
<laughs> สมัยแต่ก่อนนี่อ่ะอาใครแกนกี่สามคนสี่คนครอบครัวกันนะบะ
นะ
เชื่องแล้วบะ
สมัยนี้ กับกับหนักเข้าหน่อย
ลาบกับมันลือไง
เข้ามันแปลง
นี่ข้าวมันแปลงกับมันถูกไอ้นั่นนะ สมัยแต่ก่อนข้าวมันหนักกับมันหมี
อัน กูว่า ลาบกันหน่อยลือไง
หลับยัง
อืมอืม
ไม่กินนะผัวกินกินมันยังไง
พอแล้วไม่อิ่ม
อ๋อ